สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Chill Chill Go มาอยู่ที่วัดจันทาราม หรือชาวบ้านแถวนี้เรียกว่า วัดท่าซุง ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งวัดเพิ่งเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมทำบุญได้ไม่นานมานี้เองนะครับ หลังจากปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ภายในวัดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่วิหารแก้ว100 เมตรกันนะครับ ซึ่งด้านในก็จะมีรูปหล่อสมเด็จองค์ปฐม และสรีระสังขารของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ซึ่งบรรจุไว้ในโรงแก้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะและขอพรท่านกันนะครับ โดยหากท่านใดที่จะเข้าวิหารแก้ว100 เมตร ต้องมีหลักฐานยืนยันการฉีดวัคซีน หรือใบรับรองการตรวจ ATK ที่ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ให้เจ้าหน้าที่ดูด้วยนะครับ และเมื่อเดินเข้ามาด้านในวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ ก็จะเห็นการตกแต่งด้วยกระจกเล็กๆ ที่แวววับสวยจับตา มีวิจิตรอันงดงามเต็มวิหารเลยครับ เป็นการเนรมิตวิหารได้สวยงามมาก เหมือนเราอยู่บนสวรรค์เลยครับ
ข้างหน้าที่เห็นก็ จะเป็น สมเด็จองค์ปฐม นะครับ สวยมากเลยนะครับ
หากเข้ามาในวิหารแก้ว100 เมตรแล้ว อันดับแรก อย่าลืมกราบขอพรสมเด็จองค์ปฐม ซึ่งเป็นพระพุทธรูปมีเรือนแก้ว แบบพระพุทธชินราช ซึ่งมีความงดงาม และมีประวัติการสร้างที่น่าสนใจมากเลยครับ
โซนนี้ก็ จะเป็นร่วมบูชาพระไตรนะครับ เพื่อนำไปถวายแด่สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ใครเข้ามาอยากร่วมถวายก็สามารถเดินมาข้างๆนี้นะครับ แล้วก็ จะมีบริเวณที่ ให้ร่วมทำบุญนะครับ แลกเป็นเหรียญนะครับ20 บาท100 บาท แล้วก็200 บาทนะครับแล้วก็ นำมาหย่อนตู้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทำบุญต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสังฆทาน วิหารทานธรรมทานชำระหนี้สงฆ์ นะครับอาหารพระบูชาครู20 ตู้นะครับตรงนี้
หลังจากกราบสมเด็จองค์ปฐมและร่วมบุญต่างๆแล้ว อย่าลืมกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ซึ่งหลังมรณภาพสังขารของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย และได้มีการเก็บรักษาไว้ในโรงแก้วจนถึงปัจจุบันนี้ อย่าลืมกราบขอพรกันนะครับ
สำหรับ ด้านนี้ก็จะเป็นการถวายธูปเทียนแพ ทำบุญตามศรัทธาที่จะ กราบขอพรจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับก็สามารถร่วมบุญได้ในตู้นี้แล้วก็ธูปเทียนแพก็สามารถหยิบไปได้
และเมื่อเดินออกจากวิหารแก้ว100 เมตร ก็จะพบจุดให้ถวายสังฆทานครับ ซึ่งสามารถถวายสังฆทานได้ตามกำลังศรัทธา โดยเจ้าหน้าที่จะจัดสังฆทานจำนวน1ชุด และพระพุทธรูปจำนวน1องค์ จะเป็นพระพุทธรูปตามวันเกิดของเราครับ สถานที่ต่อมาที่เห็นคือ วิหารสมเด็จองค์ปฐมครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวิหารแก้ว100 เมตร ด้านในประดับตกแต่งคล้ายกับวิหารแก้ว100 เมตร อย่าลืมเข้าไปกราบขอพรกันนะครับ และสถานที่ต่อมาก็คือ ปราสาททองคำ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้ทางเข้าวัด มีความสวยและโดดเด่นตระการตา แต่งแต้มสีทองทั่วทั้งปราสาท ด้านในประดับตกแต่งได้สวยงามและลงตัว เดี๋ยวลองเข้าไปชมกันเลยนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ปราสาททองคำนะครับ จะอยู่ทางด้านหน้าวัดนะครับ ด้านในเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าข้างนอกนี่สวยมากนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ แต่ไม่ทราบว่าขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ แดดค่อนข้างร้อนนะครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราได้ไปชมวิหารต่างๆของวัดท่าซุงแล้ว เราก็ได้มานั่งพักที่ร้านกาแฟวัดท่าซุง ซึ่งอยู่อีกฝั่งของถนน และเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันต่อนะครับ ตามมาเลยครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ท่าน้ำนะครับ ไปให้อาหารปลากันนะครับ ซึ่งจุดที่ให้อาหารปลานี่จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ วิหารแก้ว100 เมตรนะครับก็คือจะอยู่ถนนฝั่งตรงข้ามนะครับ
จะมาแล้วครั้งนึงทีนี้แกบอกว่าเดี๋ยวพามาอีกรอบหนึ่ง ใช่เคยมาทีนี้แกอยากมาอีกบอกพากูไปหน่อยมั้ง นี่ครับ ที่ให้อาหารปลาวัดท่าซุงนะครับ สวยมากเลยนะครับ
นี่นะครับที่ให้อาหารปลาก็จะแบบมีแบบเม็ดนะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ20 บาท ก็จะเป็นผลไม้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เราก็เลือกจุดให้เลยนะครับ โอ้โห ปลาตัวใหญ่มาก ข้างๆที่ให้อาหารปลานะครับ ก็จะมี เรือท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีโปรแกรมนะครับ แม่น้ำสแกกัง แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ชมหมู่บ้านกลางน้ำนะครับ ไปกลับใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะครับ ผู้ใหญ่บัตรละ 50 เด็ก 20 บาทนะครับนี่อันนี้คือเรือที่เราจะนั่งไปนะครับ ลำใหญ่นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนเรือแล้วนะครับ นี่ฮะ
บนนี้คือเรือสำเภาจำลองที่ตั้งอยู่ด้านบน คือที่มาของด้านบนทุ่งสำเภานะครับ สังเกตเรือสำเภาจำลอง
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ